โอเคเรามาอยู่ part สุดท้ายของเกมครับ ตอนนี้เราสูญเสียน้องอันไปเรียบร้อย ตายไปแล้วนะ
อื
โคตรเศร้า
ม
แล้วก็เหลือกันอยู่2คนครับ แล้วดูผมดิ sanity แบบโคตรโหดเลยอะผมแค้นเกมนี้มากครับ ผมจะไปเล่นในไลฟ์แล้วนะ เจ้าอยู่แบบสัก500วันให้ดูครับ ในไลฟ์
500เลยเหรอไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วใช่ไหม
ใช่ 500เลย
Challenge
เพื่อความแจ่ม โอเค
เยี่ยม
part นี้ก็จะเป็นการทำยาครับผม
ปาเจ
ลบค่ายาของเรา
ไหนโชว์แผลให้ดู
โอเค โชว์แผลก่อน ชึบ ผมมีแผลอยู่ที่ขาครับ นี่ไง นี่
แล้วก็ที่แขนมีหนอนติดอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ การทำรักษาแผลตรงนี้
มาตามมา
ผมมียาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะรักษาตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงขาเรานี่ ก็เอาไอ้ตัวนี้พันไปเลย ง่ายสุด
เฮ้ยไม่มียาแก้เชื้อเหรอ
ไม่ได้ติดเชื้อไง นี่ไง ได้แล้ว
อ๋อ
ก็เหลือแค่ตรงแขน
ไป
ไป ตามโมไปครับ แพทย์สนามของเรา
นี่อาหารของเรา
จัดไป มันลด sanity ป่ะวะเนี่ย ไม่น่าจะลดเนาะ
แต่หนอนนะลดเรื่อย
หมูว่าน่ารักออก
ๆอ่ะเจ
โอเค
เอากระดูกไปทำให้เป็นเข็ม
จัดไป ชึบ
แล้วเราก็จะแร่ชิ้นเนื้อของพวกนี้
ฮาเวสใช่ไหม
ใช่
ฮะ แล้วไงต่อ
แล้วพอได้เข็มใช่ไหมก็เปิดแผลตัวเองแล้วก็เอาเข็มจิ้มหนอนออกมา
อี
แต่ประเด็นคือแผลมันจะติดเชื้อนะ
ต้องจีบหนอนด้วย โคตรเศร้า โอเค ได้แล้ว เรียบร้อย
ต้องใส่ยาแก้พิษด้วยนะ
ยาแก้พิษมันต้องใช้อะไรอ่ะ
ของดอกของดอกม่วงอ่ะ
อ๋อ ก็ต้องหาดอกม่วงใช่ไหม
อืม
โอเคไป แล้วดูตัวโมดิ ไปคุก
เละ
ฝุ่นที่ไหนมาวะเนี่ย
<laughs> คุกโครน
คุกโคลนกันเลยทีเดียว
อ่ะตามหาดอกม่วง
นะฮะ ไป ตอนนี้ต้องรีบเดินทางกันหน่อยครับ เพราะว่าผม sanity มันน้อยไง ถ้าผมตายปุ๊บอย่างเงี้ยโมก็จะติดค่ายตรงนี้ไปด้วย
เดี๋ยวนะแล้วหนอนออกหมดทั้งตัวยังมีทั้งแขนทั้งขวาอีกอันนึงอ่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวขอกินนี่ก่อน ผมก็จะประทังชีวิตโดยการกินในพวกนี้แหละครับ เพราะมันง่ายสุด ไอ้หนอน มันใช่ที่ของพวกนายไหมเนี่ย เอาออกไป
นอน ในดินกินกลางทรายเยอะไปหน่อยดอกม่วง
อ๋อ ตรงนี้อีกที่นึง โอเค ออกให้หมดครับพวกนี้ จะเป็นตุ่มเหมือนไอ้นี่เลยเนาะ ดู
อืมมันน่าเกลียดอ่ะแล้วมันก็ดุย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 อยู่งั้นน่ะ
<laughs> โคตรเศร้า ที่เหลือก็คือรักษาครับ ตามโมไป เหมือนกับผมอยู่ในเกมแบบไซโคพาธอะไรสักอย่างเนาะ
เนี่ยพอเรา
มีเสียงแบบ
เล่นแล้วจะเป็นบ้าเอง
ฮะ ตอนแรก part แรกแบบป่าสงบสุขเลยเนาะ
<laughs>
มาดู part นี้ดิ สุดยอดอะ เกมแม่งโคตรเลียว เฮ้ย งูกัด
เอ้า
น่าจะตาย เรียบร้อย
เอ้า
มาหาแล้ว
เจอเจแล้ว ไม่มีดอกไม้เลยค่ะ
สรุปไม่เจอดอกไม้ครับแล้วผมก็ตายแล้วด้วย
อืม
<laughs> กลายเป็นแบดเอ็นไปเลยเนาะโคตรเศร้า เราเจอต้นแล้วครับที่เราต้องการนะ
เราจะล้มอ่ะ
ช้าไปชั่วคราวเท่านั้นเองโอเคตัดให้
อ่ะอ่ะ ทำไมเรามองไม่เห็นน่ะ
โอเคได้แล้ว
โอ้ยไม่ใช่ต้องการใบสีชมพู แต่เก็บเจเก็บไปเลยอันนั้นอะ
อ้าว เก็บไปแล้ว Unknown herb อ๋อนี่ไงเจอแล้วได้แล้ว นี่ไงแล้วก็ได้ยาแล้วสุดยอด ไอ้ตรงนี้มันคอยเอาไว้รักษาอะไรอ่ะ
เอาไว้รักษาติดแผลติดเชื้อทุกอย่างทั้งผื่นแล้วก็แผลหนอน
อ๋อแจ่มเลย เรียบร้อยครับการหายาอันยากลำบากของเรานะ ผ่านไปได้ด้วยดี
<laughs>
สต็อกยาผมเริ่มรู้แล้ว
เออ
นะ
ขอออกไปจากที่นี่เลยได้ไหม
เชอะไม่มีเครื่องบินมารับเราต้องกลับบ้านกลับไปอยู่ที่บ้าน
อืม
จัดไป
จะล่วงอีกแล้วจะล่วงอีกแล้วนำนำนำ
เออ
อุ้ย
จะเอาใช่ไหมเนี่ยฮะ จะเล่นใช่ไหม มา
ต่อยมัน
มาดิรู้จักบัวขาวไหมฮะ
ใช้กำบังได้นะกด R
อ๋อ มาก่อนจบเลยแหละ
โอ้ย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 
ขอคอนเทนต์หน่อยนายซัดหน้าซัดหน้าเอาดิเอาดิอย่าหนีดิ
หนีไป
มาหนีดิอย่าหนี
เอ้ย
จะเอาหรือเปล่า เอาก็พูดมาเอาตายฮะ
เฮ้ยเจเราอยู่ตรงสวนเราอยู่ตรงสวนจะฆ่ามันไหมเจ
มา
เจ
ขอซัดหน่อยดิไอ้นี่ รู้จักบัวขาวหรือเปล่าเมื่อกี้เราเลือดไม่เต็ม
จัดการมัน อ่ะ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 
จะจริง เอาปะล่ะเอาปะล่ะฮะมาดิ ฮูยาย่าฮูยาย่า ฮูยาย่าปะล่ะ
มีทั้งธนู
ฮูยาย่าปะล่ะฮะ
มีทั้งธนูมีทั้งหอก
ฮูยาย่า ตายดิตายดิแขนมากแขนมากแขนมาก
<laughs>
แขนมาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาธนูมาไอ้นี่เอาเนื้อมากินด้วย ก่อนจบเนี่ย
โอ้โห
มีเบสปะ
ตายหมดยัง
ตายแล้ว เอามีดมาเฉือนมันดิ อยากกินเนื้อมันแป๊บ <laughs> หามีดหามีด
ไม่มีมีด
หาสโตน
เป็นความแค้นส่วนบุคคล
แขนสุดๆอ่ะนี่เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวทำเอง
เราตายเพราะภาพหลอนเนี่ย
เราจะกินนายก่อนจบเลยแหละนาย ก่อนจะไปเกิดใหม่แล้วเจอกันอีกรอบ ไอ้นี่
อ่ะเรามีน้ำแก้กระหาย
ตอนนี้อยากกินเนื้อมันอย่างเดียว
อ่ะ
มา
น้ำแก้กระหาย
ไอ้นี่
<laughs>
เรียบร้อยครับเนื้อมนุษย์มาเป็นของเรา ไอเนื้อคนป่าต้องจัดแล้วแหละมื้อเย็นมื้อนี้นะ เลือดเต็มตัว <laughs> โคตรโหด กินไป อ่ะฮะ
ไป
ไป เปิดแคมป์
เจ๊เอาเนื้อมันมาตากก่อนเพื่อความสะใจ
ไม่ตากกินสดๆ เป็นปอบหยิบ สายปอบหยิบ
อุตส่าห์ทำห้างไว้แล้วว่า
มันรอมันตายเหรออาจจะนานมาก
ไม่เอาวางไว้ชิ้นหนึ่งแล้วที่เหลือเอาไปกินไง
เดี๋ยวดูมันก่อนมันมีกี่ชิ้น ก็อยากให้กิน2คนมันมี2ชิ้นน่ะ
เอาเหรอ
อ๋อมี3ชิ้นโอเคฮะก็ตากชิ้นหนึ่ง
งั้น ณเวลานี้นกก็ไม่อยู่เลยว่ะมันรู้ว่าเราจะเป็นบ้ากันแล้วใช่ไหม <laughs> ตากเลย ตากเข้าไป
โอเคมา
วางมันลงตรงนั้น
เรามาตากไอเนื้อมนุษย์กันครับบังอาจที่สุด นี่ตากไป1ชิ้นและที่เหลือเราก็ไปนั่งกินเนื้อมนุษย์กันเราจะเป็นบ้ากันทั้งแก๊งนะ
อื ม <laughs>
แก๊งนี้โอเคไปขอจุดไฟก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวไลฟ์ผมจะกินเยอะกว่านี้อีกพูดเลยจะกินแต่เนื้อมนุษย์เนี่ยแหละเพื่อความแจ่ม จุดไฟไป
อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปไวๆ
ฮะจะเห็นแต่ละคนเริ่มไอ้นี่แล้ว
โอ้โห
ทีเนตี้เริ่มแบบ ข้างออกไปข้างนอกแล้วครับเรียบร้อยเนื้อมนุษย์
อื
รอสุกพร้อมกิน
ม
กลิ่นหอมฉุยกันเลยทีเดียว บังอาจที่สุด มาขัดขวางการหาสมุนไพรของเรา
<laughs>
<laughs> โคตรเศร้าเลย โอเคเราก็รอกินเนื้อมนุษย์ครับผม ก็จบ part ของ YouTube ประมาณนี้ กับโม แต่ผมจะไปเล่นไลฟ์รอบครับเล่นระดับยากเลยนะขอไปเตรียมความพร้อมก่อนแล้วกันนะ โอเค อาจจะเสร็จเรียบร้อยแล้วโมลาโลด
ไม่กินก่อนเหรอ
เราไซโคพาสกันก่อน
ไม่กินก่อนเหรอขอกินก่อนได้ไหม
จัดไปดิงั้นก็รอกินเนื้อกันคนละชิ้น2ชิ้นก่อนไป น่าจะแจ๋ว
เดี๋ยวก่อนเจต้องรีวิวก่อนว่าชีวิตในป่าเป็นไง
ก็ไม่เท่าไหร่นะเกมนี้อะ
ไม่เท่าไหร่เหรอ
ไม่เท่าไหร่ถ้าเล่นแบบเอาจริงอะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามีเพื่อนมันจะยากหน่อยไงเพราะเราต้องช่วยเพื่อนด้วยอย่างเงี้ย
ไม่เราถ่วงเพื่อนเพื่อนก็ถ่วงเราใช่ไหม
มันจะติดต่อเป็นโรคติดต่อกันไปเยอะๆอะมันก็เลยยากนิดนึง
เราต้องมีแบบการ recap ไม่ใช่ recap
ดีเค
recap moment แย่
ใช่ โอเคเนื้อสุกของกินคนละ1ชิ้น จัดไป
ๆแด่น้องอัน
แด่น้องอันเราจะข้างไปด้วยกัน
ทำไป
สุดยอด เจอกันอีกทีในไลฟ์ครับผมเอาอ้วกแตกโชว์นาย
<laughs>
มันใช่ไหมเนี่ย ไม่อร่อยได้ไงเนี่ยโคตรเศร้า
เย้ เจอะไรติดหน้าอะไรติดหน้า
เลือดไอ้นั่นอะไรติดหน้าเลือดชนเผ่า
อะไรติดหน้า
ดูข้างแล้วครับ ไปดีกว่าเดี๋ยวจะข้างไปมากกว่านี้นะ โคตรเศร้าเลย
<laughs> เผาตัวเองด้วย